สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ อดีตกปปส.กลับใจ อ่านแถลงการศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ต้านรัฐประหารหนุนนักศึกษาจี้บิ๊กตู่ลาออก เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าในช่วงค่ำที่หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตยได้ออกแถลงการขอให้นายกรัฐมนตรีลาออกและรัฐสภาเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีนายวสันต์สิทธิเขตเป็นผู้อ่าน โดยมีเนื้อหาดังนี้ สืบเนื่องจากคณะคสช.ได้ทำการรัฐประหารเมื่อ หก ปีที่ผ่านมา คสช.ได้ทำการยึดอำนาจโดยตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศเพื่อพวกพ้องและกลุ่มเจ้าสัวทุนผูกขาดเอื้อประโยชน์ส่วนตน ซ้ำยังใช้งบประมาณเพื่อทำประชานิยมให้คนรักศรัทธาตน ซึ่งไม่ใช่ทางแก้ปัญหาแต่ยังสร้างความอ่อนแอแตกแยกในหมู่ประชาชน ใช้เนติบริกรพลิกลิ้น แก้เกมการเมืองเยาะเย้ยเหยียดหยามประชาชน หนำซ้ำ เมื่อพวกตนทำผิดก็ออกตัวปกป้องอย่างหน้าด้านที่สุด และเลวร้ายที่สุดคือร่างรัฐธรรมนูญ ออกกฎหมายเลือกตั้ง เพื่อสืบทอดอำนาจของตนเอง และพวกพ้อง พอแพ้ก็ใช้เล่ห์กลโกงเพื่อมีอำนาจบริหารบ้านเมืองต่อไป อีกทั้งใช้กฎหมายเผด็จการ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพ เข้าคุกคามข่มขู่ประชาชน เพื่อสร้างแต่ความมั่นคงในอำนาจของตัวเอง รวมถึงบริหารราชการตามอำเภอใจ ทำเศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง จนนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทนไม่ไหวลุกขึ้นมาเรียกร้องขับไล่ ให้รัฐบาลลาออก และแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อสร้างประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพื่อเปิดทางให้ประชาชนร่วมสร้างสรรค์อนาคตของประเทศไทยใหม่ ให้มีความยุติธรรม เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย จึงมีข้อเรียกร้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้นายกรัฐมนตรีลาออก โดยเหตุผลข้างต้นที่กล่าวมา และพรรคการเมืองเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร สอง เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้สว งดออกเสียงในการเลือกนายกรัฐมนตรี ในระหว่างรอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชน ในการเลือกผู้แทน สาม เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้รัฐสภาเร่งแก้ไข รัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหาความขัดแย้ง โดยเฉพาะการสืบทอดอำนาจของคสช.หลังจากนั้นจึงยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ สี่ เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอให้รัฐบาลหยุดใช้กฎหมายกลั่นแกล้งคุกคามประชาชนโดยเฉพาะแกนนำนักศึกษาและภาคประชาชนทั่วประเทศที่เคลื่อนไหวทางการเมืองและสิ่งแวดล้อม ห้า เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตย ขอสนับสนุนพลังนักเรียน นิสิตนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญและประชาธิปไตย สุดท้ายนี้ เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตยขอเรียกร้องให้รัฐบาลอย่าบิดเบือน ใส่ร้ายป้ายสีใช้ความรุนแรง หรือจัดตั้งอันธพาลการเมืองเพื่อมาทำร้ายประชาชน อันเป็นการสร้างเงื่อนไขในการก่อรัฐประหารอีกครั้ง ซึ่งเป็นการสร้างปัญหาให้เลวร้ายยิ่งขึ้น ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เครือข่ายศิลปินเพื่อประชาธิปไตยขอคัดค้านการรัฐประหารและรัฐบาลแห่งชาติที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เฮ้อ สายไปหรือเปล่า มาช้าก็ดีกว่าไม่มา สงสัยคิดหนัก จิอดตายเพราะฝีมือบริหารของประยุทธ์ละสิ เลยถึงออกมาทำเป็นสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา พวกมันไม่มีความชอบในระบบประชาธิปไตย มันแค่ไม่ชอบการอดตายแบบประยุทธ์กำลังประเคนให้พวกคุณด้วยการบริหารประเทศได้สุดห่วยมากๆ ตาสว่างแล้วหรอ ไอ้ตู่ไม่เห็นหัวละสิ ไม่มีตำแหน่งอะไร ก็เลยมาไล่ ชั่วโมงนี้ต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเลือกใคร ลืมอดีตลุกขึ้นสู้ร่วมกับนักศึกษาเลยครับ ตาสว่าง เป่านกหวีดแทบตาย ได้ควายมาบริหาร มันสมองน้อยจัง ถ้าประชาชนไม่ร่วมมือกันล้มเผด็จการประเทศไทยจะตกอยู่ในระบบคอมมิวนิสต์ สลิ่มกลับใจไม่เอาเผด็จการก็เยอะ รู้สึกผิด แต่ทหารมันไม่ลงเพราะคิดว่าตัวเองมีปืนจะชนะ บอกเลย คิดผิดถนัด รู้แล้วสินะถ้าไม่ออกมาสมัยนั้นคงเจริญไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ทีหลังก็คิดให้ดีก่อน ฝากไปบอกอีกหลายๆคนที่ยังโงหัวไม่ขึ้นด้วย งานนี้มีหนาวแน่ จอมเพชรประดับ ปลุกเสื้อแดง รวมสู้ สิบเก้า กันยายนนี้ ชี้ม็อบเยาวชน ผลพวงการสู้เพื่อประชาธิปไตย โดยคุณจอมเพชรประดับสื่อมวลชนอิสระผู้ลี้ภัยทางการเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุว่าปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการเติบโตทางการเมืองของเยาวชนนักเรียน นิสิต นักศึกษาและประชาชนที่รวมพลังกันเคลื่อนไหวต่อสู้กับอำนาจเผด็จการและการเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่การเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ในขณะนี้นั้นมาจากผลพวงการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วพลังเยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้อยู่ในเวลานี้จึงเปรียบเสมือนการได้ช่วยชำระประวัติศาสตร์และชำระรอยมลทินให้กับคนเสื้อแดงไม่ต้องกลายเป็นผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองอีกต่อไปคนเสื้อแดงพวกเขารู้สึกอย่างไรต่อการชุมนุม สิบเก้า กันยายนที่จะถึงนี้ทำไมคนเสื้อแดงถึงสรุปได้ในทันทีตอนนี้ว่าฝ่ายประชาธิปไตยประสบชัยชนะแล้ว และวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้คนเสื้อแดงจากทุกสารทิศจะมุ่งหน้าสู่สนามหลวงกรุงเทพเพื่อร่วมเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กร่วมต่อสู้และปกป้องลูกๆหลานๆเยาวชนน้องๆของพวกเขาอย่างเต็มที่ ติดตามความฮึกเหิมและความภาคภูมิใจของคนเสื้อแดงที่จะได้ลงสนามรบอีกครั้งได้จากไลฟ์สดผ่านเฟซนี้และ YouTube จอม Voice Channel คืนวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ สามทุ่มเป็นต้นไป ตามวันเวลาประเทศไทย นอกจากนี้ความพยายามในการเชื่อมระหว่างการเคลื่อนไหวปัจจุบันเข้ากับการเคลื่อนไหวในอดีตมิได้มีจุดเริ่มต้นในการชุมนุมที่จุฬาเมื่อมีนิสิตคนหนึ่งเอ่ยถึงคำปราศัยอันลือลั่นของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อบนถนนราชดำเนินเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันนำไปสู่การยกป้ายขอโทษคนเสื้อแดงในกาลต่อมาหากยังไม่ลืมกันง่ายนักคงจำได้ถึงการฉายแสงเลเซอร์ในปฏิบัติการตามหาความจริงไปยังสถานที่ในประวัติศาสตร์การต่อสู้เมื่อเดือนเมษายน พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นวัดสะปทุมวนารามไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมนั่นคือปฏิบัติการของคนรุ่นใหม่ที่ร่วมกับคณะก้าวหน้าในการร้อยเชื่อมบทบาทการต่อสู้ของคนเสื้อแดงเมื่อเดือนเมษายนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เข้ามายังเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าได้แปลกใจหากจะมีการเน้นบทบาทและความหมายของนายณัฐวุฒิใสยเกื้ออย่างมีนัยสำคัญ จากนั้นเป็นต้นมาในทุกพื้นที่การเคลื่อนไหวของนักเรียนนิสิตนักศึกษา ก็จะค่อยๆมีลุงลุงป้าป้าซึ่งเป็นคนเสื้อแดงเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมีจังหวะก้าวและก็ประกาศตัวอย่างเด่นชัดในการชุมนุมณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคม ปรากฏพื้นที่ของคนเสื้อแดงอย่างเป็นการเฉพาะ บางส่วนใส่เสื้อแดง ส่วนใหญ่มิได้ใส่เสื้อแดง และแสดงละครเพื่อแสดงให้เห็นชะตากรรมของคนเสื้อแดง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการเข้าร่วมในลักษณะของการหนุนเสริมแสดงบทบาท เป็นกองหลังให้กับลูกๆหลานๆ ซึ่งเป็นเยาวชนปลดแอก มิได้มีเป้าหมายเพื่อช่วงชิงการนำเล่นบทเป็นพระเอกแต่อย่างใด ยิ่งในวันที่ สิบเก้า กันยายน ทวงอำนาจคืนราษฎรยิ่งมีความเด่นชัด จุดเด่นอย่างยิ่งก็คือมิได้เป็นคนเสื้อแดงในเมืองกรุง หากแต่เป็นคนเสื้อแดงในส่วนภูมิภาคประกาศและแสดงตัวอย่างเด่นชัด การเชื่อมประสานระหว่างคนเสื้อแดง ซึ่งเคยมีบทบาทเป็นอย่างสูงในเดือนเมษายน พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กับเยาวชนปลดแอกที่แสดงปรากฏการณ์นับแต่เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาทำให้ขบวนการเยาวชนพัฒนาเป็นประชาชนปลดแอก ความคาดหมายที่ว่าปริมาณการเข้าร่วมจะเป็นหลายหมื่น และอาจจะทะลุเรือนแสนจึงมีความเป็นไปได้ คำตอบของเรื่องนี้อยู่ในวันที่เสาร์ สิบเก้า กันยายนนี้ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชนและบไดทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ